หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพไกลๆนะครับวันนี้พระเดชพระคุณ
ที่บุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระเทพ วชิระคุณาทานนะครับเจ้าคณะจังหวัด
ถิ่นบูรพาจา รย์ นำพา
ร้อยเอ็ดนะครับ
วัดบ้านเก่าบ่อ
เมตตาออกรับบิณฑบาตนะครับ มีโยมขวัญนะครับถวายเสียงด้วยนะครับนี่
หลวงพ่อหลอมหลวงพ่อเพิ่นเลยให้สร้างบ่อ ไว้ในพุทธศาสนา ตามรอยหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวที่ชาวพุทธศรัทธา ท่านธุดงค์มาจำพรรษา จึงขานนามว่าจินโทรพาจารย์ เป็นบุญลูกหลานอำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญพระผู้ภาวนากิจจาภรณ์ชี้ทางแห่งพระนิพพาน เปลี่ยมด้วยเมตตา เมื่อได้มากราบนมัสการ
จัดจัดผู้ถ่ายบาตรไว้ไหมครับ
อยากจะหา ได้มาเปรียบปานญาติโยมสมภารต่างก็มาพึ่งบุญบารมี กราบลงสามทีหน้าพระวรเจดีย์พระสันติสุข สาธุเด้อขอให้หมดทุกข์ หมดโศกโรคภัยอย่ามี
ญาติโยมบ้านแสนสุขนะครับคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
หลวงพ่อหน้าองค์แสนพระแก้วไตรรัตน์
ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นพิเศษนะครับ
ปัดเป่าอินทรีย์ ชีวิตที่เหลือจากนี้ขอให้สุขี
พระเดชพระคุณ พระเทพนะครับ
ทุกราตรีนา
วชิระคุณาทานนะครับเมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ
น บุรพาจารย์
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่
อนุสรณ์สถานศักดิ์สิทธิ์
เมตตามาร่วมยกช่อฟ้านะครับเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
สำนักปฏิบัติธรรมสั่งสอนศีล
ยกช่อฟ้าที่วัดป่าคำเม็กนะครับนี่
เจริญพระธรรม
ไม่รู้ลูกใครนะครับนี่
ขออานิสงส์พระอริยสงฆ์
หนูน้อยนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับนี่
ที่ธุดงค์ ที่บูรพาจารย์
หนูน้อยน่ารักนะครับนี่
นำพาชีวิตเราผ่านวัฏสงสาร
บาทแรกเป็นบาทปัจจัยนะครับบาทต่อไปค่อยจะเป็นบาทภัตตาหารนะครับนี่
พระธรรมคำสอนหลวงตาอย่าอย่าพูดอย่าอยากอย่าสั่งคน
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับคงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับวัดป่าคำเม็กนะครับ
อย่าเป็นทุกข์กับคนทั่วโลกเด้อ
ที่มีญาติโยมมามากที่สุดนะครับ คณะสงฆ์มากที่สุดนะครับโดยวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระเทพ วชิระคุณาทานนะครับเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมตตามาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับนอกจากนั้นก็มาเป็นประธานยกช่อฟ้านะครับ
กราบลงสามที หน้าเตาพระเจดีย์พระสันติสุข สาธุเด้ อขอให้
ประดิษฐานไว้ที่อุโบสถการประเรียนวัดป่าคำเม็กนะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่
หมดทุกข์ หมดโศกโรคภัยอย่ามี
โยมขวัญนะครับถวายเสียงนะครับ
หลวงพ่อหน้าองค์แสน
ก็เลยค่อนข้างจะมีเสียงเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่
พระแก้วไตรรัตน์ ปัดเป่าอินทรีย์
นะครับญาติโยมมาแต่ไกลแสนไกลบ้านไผ่ใหญ่โน่นนะครับนี่
ชีวิต ที่เหลือจากนี้ขอให้สุขี
มานำกันจะคนหรือไผ่ใหญ่เนี่ย
ทุกราตรีนาน
นะครับ มาด้วยกันสองคันรถนะครับ
บุรพาจา รย์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
อนุสรณ์สถานศักดิ์สิทธิ์
เป็นบุญพิเศษเด้อใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
สำนักปฏิบัติธรรมสั่งสอนสิทธิ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ขออานิสงส์พระ
นะครับวัดป่าคำเม็กนี่ถูกไปหลายคนแล้วนะครับ
อริยสงฆ์ที่ธุดงค์มาถิ่นบูรพาจารย์
นี่นะครับเจ้าภาพช่อฟ้านะครับนี่
นำพา ชีวิตก้าวผ่าน
คุณแม่ยุนะครับ ตระกูลลากทองนะครับมาทั้งตระกูลนะครับนี่
วัฏ สา รในแรงศรัทธา
มีช่างภาพพิเศษด้วยนะครับนี่
หลักธรรม คำสอนหลวงตาจะน้อมนำมาเข้า
เด้อนะครับ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับเจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อยนะครับ
ตั้ง ใจ อนุโมทนาบุญยามใด
พร้อมกับด้วยญาติโยมนะครับเมาคุณเมตุ้มจันทารากทองนะครับ
สุขกายสุขใจ สาธุ นิพพานะ
เป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่
โหต
ด็อกเตอร์จันทารากทองนะครับ
ุ สา
เด้อนะครับ จบปริญญาเอกแล้วนะครับเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับวันนี้เป็นบุญพิเศษของวัดป่าคำเม็กนะครับนี่ เด้อนะครับ ญาติโยมนะครับมาจากทุกสารทิศนะครับร่วมทำบุญใส่บาตรนะขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะครับเป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ เด้อ มีพิธียกช่อฟ้านะครับใบละกานะครับที่อุโบสถการประเรียนวัดป่าคำเม็กนะครับอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับ ญาติโยมจากบ้านไผ่ใหญ่จากบ้านแสนสุขนะครับ หลายบ้านด้วยกันนะขอโทษขออภัยไม่ได้ออกชื่อหมดนะครับ อาจารย์พระกุสุนทรสุตตานุกูลนะครับนำญาติโยมจากคุ้มวัดบ้านเก่าบอมาด้วยกันหนึ่งรถหกล้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็นำลูกศิษย์ลูกหามาหนึ่งรถตู้นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับนี่ เด้อใครมาทำบุญวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับตั้งแต่เป็นงานมาก็เพิ่งวันนี้นะครับโยมเยอะที่สุดนะครับ ทุกปีบิณฑบาตนิดเดียวนะครับ <laughs> เด้อนะ นะครับบุญบารมีของพระเดชพระคุณนะครับ พระเทพวชิรคุณาทานนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมตตา นะครับออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับ ทุกๆฝ่ายที่มาร่วมงานยกช่อฟ้านะครับวัดป่าคำเม็กนะครับตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ เด้อขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ออกชื่อญาติโยมนะครับมาแต่ที่ไหนบ้างนะครับจากนครพนมก็มีนะครับจากอุบลราชธานีก็มีนะครับ จากวัดบ้านเกาบอนะครับ นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับนี่วันนี้บุญพิเศษนะครับนี่ บุญพิเศษเด้อนะครับ ใครมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ญาณก็ติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระเทพ
นะครับ นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พุทธคุณาธารพระพุทธพงศ์และขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูป
โอ้ น้ององุ่นนะครับเนี่ย
วันนี้เรามาทำหน้าที่
เด้อนะครับบุญพิเศษของวัดป่าคำเม็กนะครับ
ศรัทธา
ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ
ที่เรียกว่า
มีโยมอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับวันนี้เยอะที่สุดนะครับนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับนี่
ยิ่งกว่า นาบุญของพระพุทธเจ้า
นะครับโยมเดินทางมาแต่หลายที่ด้วยกันนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับวันนี้พระเดชพระคุณ
ลูกเต้าเราของแดนดอน ฟังตามแต่คำสอน แจกซองสาลิกา
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระเทพวชิรคุณาทานนะครับ
รวมเหลืองละทอตา รวมเหลืองละทอตา
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ
ทางภาคาทั่วฟ้าทาง เขียนเกี่ยวให้กองลา
เด้อนะครับ ทิศขวัญนะครับหลังจากถวายเสียงแล้วก็มาใส่บาตรนะครับนี่
เป่าพระของชาวพุทธ อันบริสุทธิ์ที่
นะครับไม่รู้สายงอไปตรงไหนนะครับนี่
ผู้ใดเปิดและเปิด
เจ้าของร้านทุเรียนนะครับนี่
ผลด้วยบุญบารมี
ทำข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็มาถวายนะครับ
ทุกภพทุกชาติ
ทุเรียนหนึ่งคันรถนะครับ
นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอสิ่งที่เสกสรร
อ่ายูทูบพระมหาดิศักดิ์มีแก้วครับผม
สารพัดที่พังพร โปรดมาสโมสถ
นะครับโปรโมทแล้วนะครับเนี่ย
อุปถัมภ์
แต่คนติดตามไม่เยอะนะครับสามหมื่นกว่าคนนะครับขอโทษขออภัยหนูน้อยนะครับ
ได้รับ
วัดป่าคำเม็กลูกศิษย์ของ
ไป
พระอาจารย์มหาธนศักดิ์นี้นะครับเนี่ย
โรคภัย จงพิบัติยาทีทา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
หลังใดหลังไม่ผิด
คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมาหรือว่า
จง สัจ ตา โดยเทพเทวา
ตั้งวัดคำเม็กมาก็เพิ่งมีวันนี้นะครับโยมเยอะที่สุดนะครับ
ตลอดไป ขอพระพุทธานุภาพจงนำผล
พระเดชพระคุณเมตตานะครับตอนแรกนะครับ
ให้เกิดสัพพมงคลน้อยใหญ่
พระอาจารย์ท่านไปกราบนิมนต์ให้มาเปิดงานนะครับปฏิบัติธรรมนะครับ
สำหรับเทพารักพิทักษ์ไทย
แต่พระเดชพระคุณบอกว่าจะไป
บันดาลให้ทุกท่าน
วันยกช่อฟ้านะครับ
สวัสดี
เด้อก็เลยเป็นบุญพิเศษแบบนี้นะครับนี่
ขอพระธรรมานุภาพจงนำผล
ปกติบิณฑบาตนี่
เกิดสัพพมงคล
หน้าโบสถ์ก็หมดแล้วนะครับญาติโยมนะครับ เด้อใครมาทำบุญใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
สำหรับตัวท่าน พักใจ
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ขอพระสัทธานุภาพ เกิดสัพพมงคลผลผ่องใส
นะครับญาติโยมมาแต่ไกลแสนไกลนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับบ้านหัดแพงนะครับ
ขอเราเพียงพารักทั่วแดน ให้ทุกท่านจบทุกพักสวัสดิ์เถิดเดินทางมา
มีหยังให้เหยียบ
แล้วก็ทุกท่านโชคดีมีชัย
โอ้ยขอบคุณมากๆเด้อ
ถ้าเดินเดินทางกลับไปก็
มีต่อนะครับ
โชค อยู่ที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขไม่อยู่ร้อนนอนทุกสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านทุกคน
พระเดชพระคุณนะครับนี่ญาติโยมจากบ้านปฏิรูปก็มีนะครับนี่ โอ้ยเสร็จแล้วนะครับนี่ เด้อ
หลังจากที่ใส่บาตรแล้วนะพระสงฆ์ทั้งปวง
ใครมาทำบุญใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ก็ได้มาสวัสศรัทธา ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในศาลาอุโบสถ
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ศาลา อุโบสถการประเรียนศาลาโบสถ์
นะครับเป็นบุญพิเศษนะครับวันนี้นะครับนี่
นะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณเจ้าจังหวัดของเรา
ตั้งแต่ตั้งวัดป่าคำเม็กมาก็คงจะเป็นครั้งแรกนะครับนี่
ท่านเป็นผู้เมตตา แต่ว่าประเคนเสร็จแล้วจะได้ให้พรสั้นๆสักนิดเป็นภาษาบาลีเนาะยังไม่ได้ให้พรภาษาบาลีแล้วก็จึงพิจารณาฉันภัตตาหาร้
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด อ
ครูบาอาจารย์ที่เหลือ
ใครมารับชมก็ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ก็เมตตาพิจารณาอาหารในซุ้มอาหารโต๊ะอาหารใน
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
โรงทานกลางของวัดแม่ชีแม่ขาวญาติโยม